เปิดแล้ว
ยังไม่ได้กดถ่าย
ข้างหลังหนึ่ง
กดแล้ว
แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สี่เอาละ สามตัวหลังนี่เป๊ะๆแน่นอน
สองสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชัดวะอ่ะเอา
เปิดเลย
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เดี๋ยวหยุดก่อน
เดี๋ยวหยุดก่อน
เอามาจากบ้านก็คิดว่าซื้อที่ร้าน <laughs> พอตัดเสร็จก็วางไว้ท้าย แถว แล้วไปเลยในทำนองนี้ก็มี นะ นะ
ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ชอบเหรอ แม่ใหญ่เก๋ซื้อล๊อตเตอรี่เอ้ยสงสัยถูกรางวัล ไปสั่งไว้ ก็คือตอนนี้เราไม่มั่นใจว่า หลักพันเนี่ย เป็นเลขเจ็ดหรือว่าเลขสอง ถ้าเป็นเลขสองนี่ก็คือ
ป้า
ถูกรางวัลที่ห้านะ จะไล่ดูเลขข้างหลังก่อนนะครับ
ยังไม่ได้กดถ่าย
เปิดแล้ว
ยังไม่ได้กดถ่าย
ข้างหลังหนึ่ง
กดแล้ว
แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สี่เอาละ สามตัวหลังนี่เป๊ะๆแน่นอนทีนี้เรามาดูเลขหน้า
สี่ ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์
ไว้สองสอง
เอา ลุ้นให้เป็นเลขสอง
สองสอง สอง สองสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชัดว่ะอ่ะเอา
เปิดเลย ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์เดี๋ยวหยุดก่อน
เดี๋ยวหยุดก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาละครับมีกี่ใบสองใบครับใบละ
สองใบเนาะนะ สองใบ
ใบละ สองหมื่นบาทอ่า
ของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิดแม่ใหญ่เก๋
ทำบุญถวายสังฆทานเสร็จกรวดน้ำเสร็จ รางวัลที่ห้า รางวัลที่ห้า